มีแต่ดอกตัวผู้ แต่ว่าอายุมันยืนได๋ มันยาวฮอด สิตลอดพู้นแหละกูว่า โอ้ มันบ่คือพวกอันนี้ หมากพริกกะยาวคือกันเนาะ หมากพริกนะ
หมากพริกกะเป็นปีพู้นได๋
หมากถั่วกะสิยาวอยู่ หากมันกะสิขะหล่อนขอนแขน มีหมากเล่นแล้วบ่สู อายุสั้น สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตื่นมากะเข้ามาสวน มาเสียหญ้าแล้วกะใส่ปุ๋ยลงไปอีก ใส่ปุ๋ยหมากลงไปหน่อยหนึ่ง โตนี้กูสิใส่หยังดี มันจั่งสิเขียวขึ้นนี่
ใส่ปุ๋ยหมากคือกันแหละ
ปุ๋ยหมากแนวใด ให้ใส่ฮอร์โมนเป็นหยัง
ฮอร์โมนกับปุ๋ยหมากโตใดอันตรายกว่ากันวะ
ปุ๋ยหมากแนวใด มันบ่มีอีหยังเลยนี่ ต้องใส่ฮอร์โมนก่อน ให้มันเขียวขึ้นก่อน
ดอกมันกะหล่นมา เดี๋ยวมันจับดอกใหม่
หากหวานเด้เนาะ หมากถั่วเนาะ
หวาน ยังบ่ได้เก็บมัดขายซ้ำนี่นะ
บ่เก็บแน่ เก็บให้โตโน่มากินแน่
โตโน่บ่เก็บเอาเมือแน่
โน่เก็บเอาเด้อมื้อแลงเด้อ ยังบ่ทันพอได้ขายดอกโน่ น้อยเดียวนึง
ขายดอก
แบ่งกันกินโลด น่ะนะ พอดีไปตำเนาะ
แม่น
หมากเล่นนี่ โอ้ เฮ็ดได้แล้ว
หมากเล่นมันกะเปื่อยคือเก่า
บ่ได้ฉีดยาดอกพี่น้อง อันหมากถั่วน่ะ จั่งว่ามันบ่งามหั้นเด้ เฮาบ่ได้ลงยา
ฉีดฆ่าเพลี้ยตั้งแต่มันกำลังเป็นดอก
แต่มันลามเครือ
แต่ช่วงลมแฮงๆพู้นน่
ะ หมากเล่นกะบ่ได้ลงยา
ยาลงยา
หวาน ไปเก็บเห็ดก่อนพี่น้อง
เห็ดค้างผิดด้านนี่หว่า
กูหดหมากบวบมันแล้วก่อน เอาน้ำใส่คุมันเต็มเด้อ ใส่ปุ๋ยลงไป
หาเก็บเห็ดไปส่งลูกค้าอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้
หมากพริกนี่มึงเตรียมเอารถเข็นมาโลด ไปขุดปลูกอยู่โพนพู้น บ่ได้ดอก บ่ผ่าน ลองเบิ่งดูด้วย
โนค่ะ เดี๋ยวมันลงแข้งลงขา ตีนแฮงเปียกอยู่
ลงแข้งนะ จับดี
มันบ่แฮง มันพอดึดๆๆๆ คันสอดชัดก็พอดีมันตกใจ กะต่าได้สักคนเอา
เก็บให้ฟัง มันหลาย
ดอกมะม่วงก็เป็นดอกดกพี่น้องเอ้ย ปีนี้เนาะ เป็นทุกต้นเลย
จับหรือบ่
บ่ได้เข้าไปดูแลอยู่สวนใหญ่ <laughs> บ่ได้เข้าไปเบิ่งอยู่สวนใหญ่เลย โอ้ ดอกใหญ่แล้ว พอดีเก็บนี่ อื้อหือ
วันนี้อลังการ
สิได้อยู่ดอกสี่ถุงส่งลูกค้านะ สิเอาเห็ดไปส่งลูกค้าแล้วก็สิไปแวะไปหาผู้ชายเลยค่ะ เอามันไปส่งเขาเลย แม่น้ำทิพย์ซื้อ
หือ
แม่น้ำทิพย์ซื้อเบิดแล้วมันนะ
เอ้า
ขอบใจแม่น้ำทิพย์คนงามหลายๆ เด้อ อุดหนุนมันเบิด
จักโลเดียวนี่นะ 20 โลเนาะ
เหลือ 8 โลแล้วไปส่งเขามื้อนี้แหละ ไปส่ง
เราซื้อใหม่บ่เดี๋ยวนี้
ซื้อมา อันสั่งนางอาเทนเมื่อคืนนี่ แล้วสิแชทบอกนางอีก
ปลูกหาประสบการณ์ ซื้อมาจังปลูกหลายๆ เนาะ มันเนาะ
มันมาข้าวโพด
ก็เบิ่งในที่เห็ดนะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ สิ ไหน กูดึงออกจากบ่อนแล้วนั่น
แต่มันงามดิ
งามปะล่ำปะเหลือ พอน้องมัดว่าครึ่ง <coughs> มันหยุดไปครึ่งเดือนมันจังออกใหม่ มันจะครึ่งใช่นี่ ออกอยู่ตลอด
บ่ได้หยุดเลย
มันออกบ่หลาย มันก็ค่อยทยอยออก แต่ยอมรับว่ามันใหญ่ไวอะลิ
หดน้ำดูแฮงก็ใหญ่ไว
แต่ทำตามทฤษฎีแล้วก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ถ้าเฮาบ่หดน้ำดอกเห็ดเฮาก็สิแห้ง
ทางหลังมันกำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ย
อันนี้ชุดใหม่
อุ้ย คุณอา มันคือออกทางข้างอันนี้นะ
มันขาดฮะเด้
ออกทางข้างบักหลายอันเลย
ก่อนขาดภายในใส่ก็ออกภายในหั้น แต่ว่าดอกมันสิบ่งามส่ำมันดอกออกทางหน้า
อ๋อ มันบีบมันคับกันให้ สิได้หลายโลเติบบ่จักมันนี่
แม่น
จะไปส่งลูกค้าสี่ถุงพี่น้อง ก็เอามันแม่น้ำทิพย์ไปส่งเลย น้องเซโนหนึ่ง สีสว่างหนึ่ง
มันนะ
ค่ะ
สีสว่าง
ส่งให้พ่อใหญ่ขมวน เราบอกมาพ่อใหญ่ขมวน 3 โล น้องเซโน 3 โล พอมันเหลือ 8 โลเนี่ย เมื่อคืนนี้ติดแต่ 8 โล หากินค่ำสอง ส่วนอีแม่ไปหาลูกเขยอีกปะ <laughs> เดี๋ยวมันเคี้ยวเด้ <laughs> นางก็เมื่อยเว้านำมัน ลูกเขยนางก็ไปเว้านำแม่เขา <laughs> จักเว้าอีหยังแหน่
หาลูกเขยก็ได้ ลูกสาวก็ขึ้นเทิงเฮือนกับลูกเขยว่าซั่น ขึ้นไปเทิงเติบ
ตอนแรกนะนั่งนุ่มกันอยู่รถพี่คุณอ้าว
เขาขึ้นไปสีกันบ่แม่ บ่ฮู้เลยเนาะ แม่ก็บ่ฮู้
อะไรบ่ อีแม่ข้อยคือเลด
สีมาสีเนี่ย ขึ้นไปเทิงเติบ
สิสีสิเสือจังได๋คุณอ้าว ตูบแบบเป็นตูบนะคุณอ้าว ตูบน้อยฮะนี่ครับ เป็นตูบเขาเฮ็ดเอง
อุ้ยอุ้ย
ว้าย นี่หยังมันคือดูมาจากสี คุณอา มันคือเด้งมาทางหน้านี่ เอ้า
มันหนัก
มันเริ่มเบาทางก้นแล้วเด้ ของเสื้อมันสิเบิดแล้ว
โน่ โหดให้มันทั่วเด้อโน่เด้อ ยกกลับคืน
ว้าย ทางนี้ตก
ดีแล้ว เก็บเห็ดส่งลูกค้าทุกวันพี่น้อง โอ้ย ก็ขอบอกขอบใจ ที่สำคัญก็ขอบใจเจ๊ใหญ่ใจดีเฮาหั้นแหละ
อุดหนุน
ตลอด เจ๊ขอบใจหลายๆ เด้อที่อุดหนุนน้องตลอด อันนี้นั้น สีขาวนี่เฮาต้องเอาออกก่อน เพราะว่าปะไว้เหิงแล้วมันสิแก่แล้วมันสิบ่แซ่บ คล้ายๆ เห็ดขอนขาวเด้หนู เออ เห็ดอัน พวกเห็ดติ้วเห็ดหยังหั้นเด้
เห็ดติ้วกับเห็ดบดมันบ่ได้คือกันเด้
กูบ่ฮู้ว่ากูดึงเสื้อมันออกมานำบ่ หรือว่าตีนมันอันนี้นะ
เสื้อมันแล่นทั่วท่งแล้ว โอ้ บ่น้อยหลายเติบ
มันบ่ออกทางนี้นะ ตัวที่น้อยมันต้องออก
น้าชายเอ้ย โตเก็บไปหลายปานใดเดี๋ยวนี้นะ
ก็เริ่มเก็บนี่นะ
ยังเฮ้ย มันก็เคิ่งทางเฮ้ย
ถุงหนึ่งน่ะมันออกจักเทื่อเฮ้ย
พี่น้อยคือบ่ซื้อให้เจ๊ดำกินได้บ่พี่น้อย ไปซื้อแต่ผักนั่น โอ้ย
แม่นนะ
ฮู้อยู่ดอกว่ามันมีประโยชน์ผักนะ แต่ว่ามันบ่แซ่บคือเห็ด แม่น คุณพี่ โอ้ย ไหนเด้ มันบ่แซ่บคือเห็ดเด้อคุณพี่ กินผัก กินแต่ผักนะมันถ่ายสะดวก
แม่น
ขี้ออกมามีแต่ผัก มันมีสารอาหารหยังเลย
แม่น สบายดีพี่น้อง
คุณพี่ขา เพราะฉะนั้นแล้ว
ตัวนี้มันกำลังออกเฮ้ยนี่นะ
มันเริ่มสิหลายแล้วนะเฮ้ย
เก็บส่งลูกค้านะ
ติดหนี้ลูกค้า
รีบจองเข้ามาเด้อ เห็ดเฮากำลังหลายค่ะ
ถุงละ 20 บาทนะ 3 ขีด แต่เมื่อวานนี่คือจั่งว่ามันน้อยโพดเนาะ อีเอื้อย 3 ขีดนะเนาะ
แม่น
ก็เลยใส่ไปสี่
ถ้าเขาขายส่วนหลายละโล 50 บาท แถวบ้าน บ้านนาหว้าขาย
แล้วแต่
ไอ้ตาลขายก็โล 50 บาท
แล้วแต่
แต่เราไม่ขายขนาดนั้นค่ะ เราขายแพงกว่านั้น เขาขาย 50 เราขาย 100 ผู้ใหญ่ใจดีซื้อนะโลละ 100 พี่น้องเอ้ย
ทั่วไป 70
ทั่วไป 70 แต่ส่วนหลายเฮาก็บ่ค่อยได้ขายเป็นโลดอก มีแต่เป็นถุงขาย ถุงละ 20 บาทค่ะ เพราะว่าเป็นโลบางคนเขาก็เงินบ่ถึงเนาะ ก็ โอ้ 20 บาทมันก็บ่ได้น้อยเด้อ บักหลายเติบเด้อ 20 บาทก็ได้
อย่างเช่นสิกลับมื้อใดนี่
ยังไม่รู้ค่ะ
ที่ 20 กว่าจังกลับ ที่ 20 ปลายจังกลับ
เลาบ่ได้กลับมื้ออื่นมื้อฮือดอก
ที่ 20 ปลายจังกลับ ขายของซะก่อน
ขายของ
ขายข้าวโพดก่อน
อาทิตย์หน้าเฮาสิได้ขายข้าวโพดแล้วเด้อคุณแม่เอ้ย รีบๆ จองเข้ามาเด้อคุณแม่ เพราะว่ามันยุบสองรอบแล้ว รอบสามกำลังเริ่ม เฮาก็สิได้เริ่มหักหมากขาย
เพราะว่า
หมากลุ่มมันเด้ มันยังบ่ทันยุบพอเท่าใด แต่ว่าหมากเทิงมันอันนั้นแล้ว รุ่นแรกน่ะสิหมากใหญ่แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ รุ่นสองก็สิหมากน้อยลงไปอีกนิดนึง
อ่ะ หนูหันไปคุยกับแม่น้อยสิ
กล้องหน้าเนาะ
ไม่ กล้องหลังนั่นแหละ แม่หรอ
คุณแม่ค่ะ
ลูกจะบอกว่าผักนะ มันไม่เท่าไหร่นะคะ ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ มีผัก มีเห็ด
มีผักมีเห็ดค่ะแม่ขานี่ เห็ดกัน โอ๊ย เต็มถัง บ่เหลือถังซะบ่มื้อนี้ เหลือถังก็ดีสิ เราจะได้ขายเยอะๆ วันนี้ ตื่นมาก็รับทรัพย์เลยค่ะ ตั้งแต่เช้าเลย
รับทรัพย์เอาทุนคืน ทุน 3,200
ยังบ่ทันฮอดสิได้ซ้ำ ขายมื้อละ 200 บาทก็โอเคได้ คันได้ขายมื้อละ 200 300 ก็ได้ นี่ตัวนี้มันดอกใหญ่ เพราะว่าเมื่อวานนี่มันยังกำลังเริ่ม
อันนี้ดอกแรก ดอกแรก
ดอกแรก ดอกเปิดหน้าบ่
เปิดหน้า อันนี้สิบ่ค่อยงามปานใดเด้อ หลายคนบอกว่างาม บ่ บ่งาม รอบที่สองเพิ่นจะงาม
รอบสองจะงาม
มันสีดำเต็มที่ อันนี้มันออกบ่ดำใช่ไหม
ไปส่งซีวิไลแล้วก็กลับมาหนองซีโนไปสีสว่างต่อ
แม่ก็เว้าแทนลูก สิตายนะแม่กูนี่ ยามกูก็เว้าแทนกูจะสิตาย
ลูกสาวอีก เงียบอีกเลยเด้อ ผู้ชายก็ได้
ลูกสาว ลูกชาย
ทักหาก็เงียบเลย หากทักมาได้เมื่อคืนนี่นะ คุณอา
เนาะ หดแล้วแล้วเนาะ
15 นาทีแล้วนะคะ
ถ่ายไป
มื้ออื่นก็สิได้เก็บบ่หลายปานใด เพราะมันบ่ทันใหญ่ค่ะ เฮาเก็บมื้อนี้หลาย
หลาย ก็สิหลายอยู่ทางนี้
มันมีแต่ทางนี้เด้
มันยังบ่ทันออกครับตัวนี้นะ
ยัง
ถ้ามันออกมาแล้วเต็ม
เขาให้ตัดนะลง 3-4 พันนี่เนาะ เก็บมื้อละ 40-50 โล
บ่ไหวดอกเด้ออีเอื้อย
<laughs> มันสิของใหญ่ส่ำใดเนาะ หา อัน 4,000 5,000 นี่หือ
ใหญ่เติบแบบเป็นโฮงเลย
เป็นโฮงเห็ดเลยบ่
บ่ไหวดอกอีเอื้อย จะใครสิมาซื้อกู
ลาวว่าลาวสิมาลงชุดใหม่อีก
เอามาจากไส
บ่รู้นำลาว ชุดนี้สิเบิดเลยเด้
อันนี้มันออกในขาง
อ๋อ ในขางมันสิดอกสั้นบ่วะ มันบ่ดอกยาว
แม่น ดอกสั้น อย่าหาทำเด้อ ฝากถึงแม่ค้าขายก้อนเห็ด อย่าไปหาให้หนูกัดเด้อ มันบ่ได้งามอย่างที่คุณคิดเด้อ สิบอก
มันออกทางข้างแล้วมันดอกสั้น มันบ่ได้มีตีน
มันบ่มีขาซัก
บ่มีขาซัก
แต่เวลาหดน้ำก็แบบมึงดูนี่
โอ้ย หมุนหมด
โอ้ย เสียดาย ทำไม เจ๊สาคร นี่หน่อมึง มึงนี่
เดี๋ยวนี้เห็ดหลาย เขาขายถูกถูก
อยู่มุม
โลละ 40
โอ้ย อย่าขายถูกนะ แต่ก็ขายถูกหน่อยเรื่อย
แถวบ้านนาดูเขามาขาย
แต่เรา
ขายเหมือนเดิมค่ะ
ของบ้านนาน้องพื้นนะ จนขายบ่ อันเจ้าของที่เห็ดนี่
เอ้า
เขาขายบ่ได้เพราะว่า
ยัง
เขาเห็ดหลายปีนี้
โดย
แต่บ่มีคนมารับ
I'm sorry sorry เสียใจด้วยนะคะ
สาคร มึงสีดน้ำหอมมาบ่เดี๋ยวนี้ เห็ดกูสิบ่ตายบ่ติ หืม
หืม มันสิบ่ยุบบ่ อีแม่ไปส่งเห็ดนำลูกเด้อแม่มื้อนี้ พังหนึ่งลูกเอ้ย อันเธอมาเอ้ยแม่สิไปส่งนำ เด้ตัวลุ่มนะคุณอา
เก็บรถมันอะไรนะ
มันออกทางข้างนะ มันขี้ร้ายเด้ มันงามเด้
อย่าไปหาเห็ดเด้อ ให้หนูกัดก้อนเห็ดเด้อ เรามีแต่ดอก เขาบ่มีฮอดตีน
ชาบู
หิวข้าวตั้งแต่เฮิงเลยได้นี่
มันแตกออกทางข้างมัน
แตกทางข้างบ่อนหนูกัด
เออ หนูกัดบ่อน
ยังจ่มให้แม่ค้า
อ่างนะแม่ค้า
มันก็เลยขี้ร้าย
นี่นะ มันออก
บ่ฮอดบ่มีตีนซ้ำนะ
อ๋อนะ
โอ้ย ขี้ร้ายเด้ ไม่เป็นตาดูเลยอ่ะ
นั่นนะ มันออก
กูได้แม่ค้ากูเด้ ดูกู
คำว่าสีทง
เอาข้างเออกระถึกนึกนอง
เนี่ย อันนี้เก็บเลย
และดอกมันนะ จะบอกว่าไม่สวยเลย อ่ะ กุดกุดุนเดี๋ยวมันหอมบ่มีหอดขา ใส่เลยแหละ
โอ้ ชาบูเข้ามายังก็เดี๋ยวนี้ฮึ ออกมาเด้อ ออกมา เมื่อคืนก็ไปนอนอยู่ข้างๆ ตีนหนูพุ้น เมื่อคืนจะเพิ่นกินยาเพิ่นไห้เอะ
ผักสะแล
ผู้ใดสิซื้อก็รีบๆ จองเข้ามาเด้อจ้า
แม่มึงขนาด
คุณแม่น้อย
แม่ทิพย์
แม่ทิพย์ ส่งให้ใครบอกมานะคะ เดี๋ยวหนูจะชั่งน้ำหนักแล้วหนูจะเอาไปส่งให้เลย ติดเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็จะเอามาให้ ส่งให้เลยนะคะ รีบๆ จองเข้ามาเลยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ แม่น้อย เอ้ย ซื้อให้เจ๊ดำแน่แม่น้อย
3 โล
สัก 3 โลค่ะ ไม่แพงค่ะ 300 บาทเอง 300 บาท
บอกก่อนแล้วสิซื้อให้เราจ่ายอันตรงหมดก่อนนะมาก่อน นี่บ่มีอัน
บ่มีเงินลงทุน
เออ แล้ว บ่มีเงินหมุนแล้ว คุณพี่
เราว่าวันนี้สิโอนไหน เอา
คุณพี่ให้น้องมาก่อนนะคะ แล้วคุณจะสั่งจองใหม่ค่ะ
ไม่มีเงินหมุนนะ
กลัวเอาหัวมันออกแล้วแบบมันปากมันกว้างแล้วมันแห้งหมด
บ่แห้งดอก เฮาหดน้ำอยู่ตลอด
โอเคค่ะ
ใส่การหดน้ำตลอด
พอดีได้หนึ่งถัง
หดน้ำนะ
เต็มถังเลย
แห้งส่วน
ต้องหดดู
ไปออกไปขินคิมนะ
ออกมาค่ะ
เอาหิวเอานี่
มันไปแห่นยังอีกแล้วนะ ชาบู ไปแห่นยังนะ โอ้ เอากระดูกมันใส่
ปลามาก็บ่ได้
พอดีได้หนึ่งถังพี่น้องเอ้ย นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ
จะได้ตามหา
น้ำอ่างเป็ดนะเขียวยังไง
รับไม่ได้ ได้ถ่อไหนเยอะเยอะหนู มาต่อลงนี้
นึกว่าแล้วเป็ดมันสิลง เป็ดมันสิลง กูน่าว่ามันบ่ลง
ปล่อยลงฝุ่นให้มันไหลลงฝุ่น
โอเคค่ะ
มาแล้วก็อันนี้ อ้อมมันไว้เป็ด